คุณค่าที่ดิฉันคู่ควรอีกแล้วนะคะคุณผู้ชม <laughs> ยังอยู่ที่หัวหินนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ Skoop Beach Cafe นะคะ beach จริงๆ คุณค่ะดิฉันแบบ นอนรอได้เลย ดูเป็นแบบนี้ คุณคะ เลิศมากจริงๆ คือติดริมทะเลเลย ฉันนั่งทานอย่างแบบ ชิลมากคุณผู้ชม ฉันไม่รู้จะสรรหาคำไหนแล้ว คือร้านเขาก็สวยมากนะคะ ตัวร้าน แล้วดูวิวดิ ไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรอ่ะ หาวิวได้ขนาดนี้คุณ ถ่ายรูปวิวให้คุณดูเลยนะ มันสวยจริงๆ <laughs> นี่ต้องเดินแบบถกกางเกงขึ้นเลยนะ คือมันสวยอะมันอยู่ริมอย่างนี้เลยอะคุณดูดิ นี่ร้านเขาอยู่นี่นะ นี่ก็มาอยู่ เป็นทะเล ค่ะ หาวิวจากนี้อย่างนี้ได้ที่ไหนแล้วเนี่ย เด็ดมาก จ้า อาหารมาแล้วจ้า มันเป็นอาหารทานเล่นซะส่วนมากนะคะที่นี่นะคะ เริ่มจากอันนี้นะคะ Cheesy and Bacon Fry เป็นเฟรนช์ฟรายแล้วก็มีชีสเนาะ แล้วก็จะเป็นเบคอนนะคะ ส่วนเครื่องดื่มนะคะ เป็นตัวนี้นะคะ Mixed Berry Frappe นะคะ เกียรติที่แท้ทรูค่ะคุณผู้ชม นี่คือการนอนกินของจริง นอนกินอย่างนี้เลยนะ เฟรนช์ฟรายดีมาก มันกรอบ และ มันมีกลิ่นชีสกับเบคอนผสมกัน มันจะออกเค็มๆหน่อย แต่ก็ได้ความหวานจากหวานจากมัน ได้ยินเสียงปะ ดูเหมือนมันนิ่มๆแต่มันไม่นิ่มนะ มีความกรอบอยู่เล็กๆ ด้านนอกนะคะ ชีสเต็มคำมากครับ ลองเครื่องดื่มบ้างนะคะ Mixed Berry ออกรสเปรี้ยวนะคะ แล้วก็ไม่ได้หวานมาก เป็นเบอร์รี่อยู่ เท่าที่สังเกตตอนนี้จะเห็นสตรอเบอรี่ แล้วก็บลูเบอรี่นะคะ อร่อยดี ชอบอ่ะ แล้วก็บรรยากาศแบบนี้ ยังไงก็ฟินค่ะ ค่ะ กินไปเรื่อยๆ นอนเป็นไปเรื่อยๆนะคะ นอนกินไปเรื่อยๆ ก็มาหัวหินก็อย่าลืมแวะมานะคะ Skoop Beach นะคะ คาเฟ่นะคะ เข้ามาในซอยตรงข้าง เขาวัดเขาตะเกียบนะคะ อยู่ริมหาดเลยนะคะ นั่งสบายๆ นอนเล่น เพลินๆนะคะ บรรยากาศดีมากนะคะ ฉันอยากหลับแล้วนะเนี่ย มากันได้นะคะ EP นี้ไปแล้วค่ะ นอนฟังเสียงคลื่นทะเล ลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบายนะจ๊ะ ลาไปพร้อมกับวิวนี้เลย